มีชาติมีไม่ได้ ถ้าเมล็ดพืชไม่มีที่ตั้งบนผืนนาการงอกบนผืนนามีขึ้นไม่ได้ พระองค์เรียกอีกอย่างว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ภพจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุ ชาติจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือภพเกิดมาแต่อื่นไม่ได้ นะ และถ้าเราดูต่อไปว่าชาติ ซึ่งเป็นธรรมอันเป็นเหตุ ต่อไปธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเพราะชาติคืออะไร ชรามรณะ ชรามรณะจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือชาติ ชาติจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้นำไปสู่ชราและมรณะ การที่ธรรมชาติอาศัยกันและกัน ในการเกิดขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ ถูกเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท นะ ซึ่งพระองค์ก็ไล่ตั้งแต่อวิชชาลงมา ดังนั้นการอธิบายของพระองค์จะอธิบายเป็น ขั้นเป็นตอนเป็นช่วงๆเช่นทุกคนที่นั่งในที่นี้มีอายตนะ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งอายตนะทั้งหกนี้จะสัมผัสกับ รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เพราะมีสลายตนะคืออายตนะภายในหกภายนอกหกเนี่ยเป็นเหตุ จึงมีผัสสะ นะ ถ้าสลายตนะหรืออายตนะของเราไม่มีผัสสะจะมีได้ไหม มีไม่ได้ ดังนั้น สลายตนะจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุ ผัสสะจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือสลายตนะ และต่อไปผัสสะจะเป็นธรรมอันเป็นเหตุ ให้เกิดขึ้นแห่งธรรมชาติต่อมาคือเวทนา ดังนั้นเวทนาที่ทุกคนมีอยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์แบบใดก็ตามล้วนเกิดมาแต่ผัสสะทั้งสิ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าสมณพราหมณ์หรือใครๆในโลก
แปดนาฬิกาสิบห้านาที
จะ บัญญัติซึ่งเวทนาโดยปราศจากผัสสะเป็นปัจจัยไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เป็นได้ เราจะบอกสุขบอกทุกข์ขึ้นมาโดยเว้นจาก หก